โย่และนี่คือเสียงของ Jakkaphat นะครับผมก็นะครับผม skin ใหม่ที่จะเข้ามานะครับผมอย่างแรกมาดูเลยนะครับผมนี่ครับผมชุดเซตงานฉลองนะครับพ้องประชานะครับผมนี่ก็จะเป็นเอ่อนะธีมฮาโลวีนนะครับผมอ่านะอย่างแรกนะครับจะเป็นชุดนะครับผมอ่าอย่างที่สองนะครับผมฟอร์ครับผมนี่ฮะนะปืนระยะประชิดนะครับผมก็เป็นนี่นะฝันร้ายฟอร์นะฮะ skin นะครับผมอ่ะอย่างเท่นะครับสวยนะครับผมอ่านะครับต่อมานะครับก็จะเป็นปืนอ่ะนี่ครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นปืนนี่ครับผมนะฮะมือปืนไร้เสียงนี่ครับผมอ่าก็จะเป็นนะฮะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับผมนี่เท่จัดเท่จัดต่อไปนะครับนี่ครับผม จี สิบแปด ซี นะครับผมอ่าอ่ะนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมนะพวงกุญแจนะครับจับความร้อนนะครับผมนี่ครับเป็นผีนะฮะตะมุตะมิใส่นะฮะ ที เจ็ด โอ้โหโคตรสวยเออโคตรสวย
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout นี่เลย ZGOLDTH รับเติมเกมมือถือ เติมผ่านเว็บแพ็กเกจโคตรถูกโคตรคุ้ม เติมเกมมือถือต้อง ZGOLDTH ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
มาดูนี่ครับฟอร์ <laughs> นี่ในเกมอ่าในสนามซ้อมนะฮะเออนี่ไงอือหืออย่างสวยคุณพระคุณเจ้าต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วอือหือกับซีโกทีเฮดนะอย่าลืมนะคุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหเท่จัดจัดเท่จัดจัดต่อมานะฮะนี่นะครับผม เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยโอ้ยเท่จัดจัดนี่มาดูอืมเท่จัดจัดเฮ้ยสโคปก็แบบนะสีส้มฮะต่อมานะครับผมนี่ปืนนะฮะ จี สิบแปด ซี นะครับผมนี่ไงเท่จัดจัดโอเคนะโคตรเท่นะครับผมอย่าลืมจัดนะครับผมถ้าเกิดเข้าแล้วก็อย่าลืมจัดเนี่ยซีเกอร์ทีเฮด